ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะวิชาการงานอาชีพนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วที่คุณครูได้สั่งให้นักเรียนเนี่ยตัดผ้านะคะ ขนาดนี้นะคะ ผ้าขนาด ที่ตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนไปนะคะจำนวน 8 ชิ้น เพื่อที่จะมาเรียนในเรื่องของ การซ่อมแซมเสื้อผ้าขั้นพื้นฐานนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 แบบใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็เพื่อนบางคนนะคะก็ได้ลองได้ทำไปบ้างแล้วนะคะ ส่วนบางคนที่ไม่ได้มาโรงเรียนวันนี้คุณครูก็จะมาสาธิตนะคะ มาทำให้นักเรียนนะคะ แล้ว มาทำให้ดูนะคะ แล้วก็นักเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็นำไปติดลงในปฏิทินเก่าหรือกระดาษแข็งนะคะ เพื่อทำเป็นรูปเล่มนะคะ คุณครูได้อธิบายไว้ ไปในชั่วโมงที่เราเรียนที่โรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้นะคะก็จะมีเข็มนะคะ เข็มสอยเบอร์ 7นะคะหรือเบอร์ 8นะคะ แล้วก็ด้ายนะคะ ถ้าหากว่า ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยในการ ซ่อมแซมเสื้อผ้าเนี่ยถ้าผ้าเป็นสีอะไรด้ายก็จะต้องเป็นสีเดียวกับผ้าใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูมาสาธิตให้ดูเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้ดู ลายชัดๆ ดูขั้นตอนการชัดๆนะคะ ก็เลยจะใช้ด้ายคนละสีกับผ้านะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ แล้วก็เข็มหมุดนะคะ เข็มหมุดสำหรับเอาไว้ยึดผ้าไม่ให้มันไหลกันไม่ให้มันไหลนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม อย่างแรกก่อนเลยก็คือการเนานะคะ การเนาเนี่ยขั้นตอนการทำนะคะ การเนานะคะ ให้นักเรียนเริ่มต้นนะคะ ให้นักเรียนพับผ้านะคะ ประมาณนะคะ1เซนนะคะ2ครั้งนะคะ พับแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ถ้านักเรียนไม่ถนัดนะคะ ให้นักเรียนใช้เข็มหมุดนะคะ ตรึงไม่ให้มันไหลนะคะ เอาเข็มหมุดกลับไว้นะคะ ไม่ให้มันผ้ามันไหลนะคะ เสร็จแล้วการเนานะคะ เอาเข็มใส่ด้ายนะคะ แล้วก็เริ่มนะคะ แทงลงไปนะคะ ครึ่งบริเวณครึ่งของ ผ้าที่เราพับไว้นะคะ แทงลงไป แล้วก็ใช้ปลายเข็มเนี่ยค่ะ จากข้างหลังนะคะ ดันขึ้นมาประมาณ1เซนนะคะ แล้วก็ใช้วัดระยะนะคะ เข็มปลายเข็มนะคะ ก็ประมาณ1เซนเหมือนกันไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเท่าๆกันนะคะ ข้างบนข้างล่างนะคะ ถ้าเข็ม ทำไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตได้ว่าตรงเส้นพับตรงนี้ค่ะมันจะมีความเท่ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงได้เลยค่ะ แล้วก็ดึงผ้าออกนะคะ เห็นไหมคะจะมีความเท่ากันข้างหน้าและข้างหลังนะคะ อันนี้คือการเนาเท่ากันนะคะเวลาการจบนะคะ ให้นักเรียนนะคะเข็มนะคะแทงลงไปก่อนนะคะเวลาจบ อย่าให้สุดนะคะแทงเข็มเสร็จแล้วจับได้นะคะ ม้วนนะคะ ม้วนบริเวณปลายเข็มนะคะประมาณ2รอบถึง3รอบนะคะแล้วก็กดไว้แล้วก็ดึงเข็มออกค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จไปแล้วนะคะการเนาเท่ากันนะคะ การเนาเท่ากันนะคะจะดูข้างหน้าและข้างหลัง จะเท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเนาไม่เท่ากันนะคะถ้านักเรียนคิดว่ากลัวมันจะไม่ตรงนะคะ เวลานักเรียนเนาไปเรื่อยๆนักเรียนกลัวไม่ตรงนักเรียนสามารถใช้ไม้บรรทัดนะคะทาบลงไปนะคะ ทาบลงไปที่ผ้านะคะแล้วใช้ดินสอนะคะ ใช้ดินสอขีดนะคะขีดบางๆนะคะ เพื่อให้เห็นรอยนะคะว่าเป็นแนวนะคะเป็นแนวในการเนานะคะ เนาเท่ากันก็เนาไม่เท่ากันก็เหมือนกันนะคะแทงเข็มลงไปก่อนนะคะ ข้างล่างใหญ่นะคะข้างล่างประมาณ1เซนนะคะ ใช้เข็มดันขึ้นมานะคะจับผ้าเนี่ยดันขึ้นมาแล้วเราจะเห็นว่าเข็มมันจะตรงหรือไม่ตรงจะดูที่ปลายผ้านะคะมันจะแทงขึ้นมานะคะ แล้วก็ข้างบนเล็กนะคะก็นิดเดียวครึ่งหนึ่งก็พอนะคะแล้วก็1เซนนะคะ ข้างล่างจะใหญ่ข้างบนจะเล็กนะคะ ทำไปเรื่อยๆถ้ามันไม่ตรงนะคะนักเรียนก็สามารถดึงเข็มออกนะคะแล้วก็แทงใหม่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ ทีนี้ก็จบ ผ้าเหมือนกันนะคะก็เหมือนเดิมนะคะแทงเข็มลงไปก่อนแล้วก็จับ ม้วนนะคะประมาณ3รอบ 2-3 รอบนะคะแล้วก็กดไว้นะคะแล้วก็ดึง แล้วก็ตัดได้นะคะ นี่นะคะสังเกตเห็นว่าข้างบนจะเล็กนะคะ ข้างล่างจะใหญ่นะคะอันนี้อาจจะ ผิดไปนิดนึงนะคะ ขอโทษด้วย เอาข้างบนจะเล็กนะคะข้างล่างจะใหญ่นะคะอันนี้ขอ ผิดไปนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเนาเฉียงนะคะการเนาเฉียงนะคะให้นักเรียนนะคะ เอาเข็มขึ้นมาก่อนนะคะปักจากด้านล่างขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำด้ายเฉียงลงไปนะคะลงไปข้างล่างนะคะ อยู่ประมาณไหนนะคะให้นักเรียน กำหนดไว้นะคะแล้วก็ใช้เข็มปักลงไปนะคะปักลงไปบริเวณที่เป็น ที่เรากำหนดไว้นะคะพอได้เฉียงมาแล้วใช่ไหมคะปักตรงนี้ กำหนดตรงนี้แล้วก็ แทงเข็มลงไปขึ้นไปตรงๆนะคะประมาณครึ่งเซนนะคะ ให้เป็นแนวเดียวกันนะคะ ไปข้างหน้านะคะแล้วก็ย้อนลงมาก็กะประมาณครึ่งเซนเหมือนกันจากตรงนี้นะคะ ไปทีละครึ่งเซนทีละครึ่งเซนนะคะ จะเป็นแนวขนานไปนะคะขนานไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะเอาด้ายเฉียงไปก่อนนะคะให้มันเท่าๆกันนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงไปนะคะ แล้วก็เก็บได้นะคะ ด้านเนาเฉียงนะคะข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นเหมือนเนานะคะเนาสลับกันนะคะเนาธรรมดาและแต่ข้างบนจะเป็นแบบเฉียงนะคะ ตอนนี้ผ่านไป3แบบแล้วนะคะต่อไปจะเป็นเรื่องของการสอยนะคะ การสอยเนี่ยจะนิยมใช้ในการสอยชายกระโปรงชายเสื้อต่างๆนะคะเวลาชายกระโปรงหลุดนะคะ เหมือนกันนะคะพับก่อนนะคะ การไม่ให้ผ้ามันไหลนะคะก็ใช้เข็มหมุดกัดก่อนนะคะเป็นแนวไว้ก่อน ระวังปลายเข็มด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นการสอยซ่อนด้ายนะคะ นักเรียนดูนะคะมันจะมีรอยพับตรงนี้นะคะเป็นรูตรงนี้ให้นักเรียนเอาเข็มแทงเข้าไปข้างในนะคะ แทงออกมาก่อนนะคะออกมาตรงบริเวณรอยพับตรงนี้เลยนะคะเห็นไหมคะ ตรงรอยพับนี่นะคะมันจะเป็นตรงรอยพับพอดีนะคะแล้วนักเรียนสกิดนะคะสกิดอันนี้คือการสอยซ่อนด้ายนะคะ ด้ายจะอยู่ข้างในในรอยพับนะคะ ก็คือ สกิดนิดนึงนะคะสกิดผ้าผืนข้างล่างนิดเดียวนะคะไม่ต้องเยอะ นะคะ ดึงขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็แทงกลับลงไปข้างบนบริเวณตรงที่เรา สอยที่เราออกมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มเนี่ยไล่ไปตามแนวนะคะตามแนวรอยพับตรงนี้นะคะเข้าไปนะคะอันนี้เราสามารถใช้กว้างได้นะคะ สกิดผ้านิดนึงนะคะสกิดผ้าข้างล่างนิดเดียวนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะมันจะไม่เห็นด้ายเลยมันจะเห็นนิดเดียวก็คือตรงบริเวณที่เราสอยไว้นะคะ แล้วก็แทงกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ สกิดนิดเดียวนะคะสกิดผ้าข้างล่าง แทงขึ้นไปค่ะ แทงเข้าไปในรูในรอยพับนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะแล้วก็เก็บผ้าเหมือนเดิมนะคะแทง เห็นไหมคะจะไม่เห็นด้ายเลยนะคะข้างหลังก็จะนิดเดียวนะคะแค่นี้นะคะแค่จุดนิดเดียวนะคะอันนี้คือการสอยซ่อนด้ายนะคะค่ะอันต่อไปนะคะก็คือการสอยฟันปลาหรือการสอยซิกแซกนะคะ เราจะทำย้อนลงมานะคะ จะเป็นสกิดผ้าย้อนลงมานะคะ จะเป็นการสลับลงมาจากข้างบนนะคะ สอยขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็สอยข้างล่าง สกิดนิดเดียวนะคะ เฉียงเฉียงนะคะ ซิกแซกไปมานะ แล้วก็สลับลงมาข้างล่างนะคะ เฉียงลงมานะคะ แทงขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ สกิดผ้านิดเดียวนะคะ มันจะผ้าได้มันจะเฉียงมาเองเลยนะคะ ตามแนวเลยนะคะ ใครที่ชอบปักผ้านะคะ ปักผ้าเช็ดหน้า ปักผ้า ปักเสื้อนะคะ สามารถใช้ลายนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นลายฟันปลาหรือลายซิกแซกนะคะ ข้างหน้าจะเป็นฟันปลานะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนสอยนิดเดียวนะคะ ข้างหลังนะคะจะไม่เห็นนะคะ ข้างหลัง ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการด้นตะลุยนะคะ การด้นตะลุยเนี่ยจะ คล้ายๆเหมือนเนานะคะ แต่จะใช้ฝีเข็มนะคะ ในการสอดในการเย็บเนี่ย ในการเนาเนี่ยถี่นะคะ ก็คือทีละนิดเดียวนะคะ ทีละมิลนะคะ ทีละมิลทีละนิดเดียวแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนการเนาค่ะ แต่ใช้ฝีเข็มนิดเดียวนะคะ นะคะถ้านักเรียนกลัวว่ามันจะไม่ตรง นักเรียนสามารถใช้ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ใช้ดินสอขีดได้นะคะ เนี่ยค่ะจะใช้นิดเดียวนะคะ สะกิดผ้ามานิดเดียวพอนะคะ จะสวยกว่านะคะ จะลำบากหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้ในการเดินเส้นเวลาปักผ้านะคะด้นตะลุยเนี่ย จะเดินเส้นสวยๆ เป็นขอบเสื้อ เนี่ยค่ะ จับผ้าเข้าผ้า ทับทบไปทบมานะคะ ถ้าได้มันพันกันนะคะ ก็จับดึงดึงดึงนะคะ อย่างนี้นะคะ ถ้ามันหนาไปนักเรียนดึงไม่ไหวก็ไม่ต้องเอาเยอะนะคะ เอาน้อยๆก็พอนะคะ นี่นะคะอันนี้คือด้นตะลุยนะคะจะเท่ากันทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ จะเป็นค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการด้นถอยหลังนะคะด้นถอยหลังเนี่ยจะมีฝีเข็มนะคะที่มันเหมือนกับการเย็บจักรนะคะ เริ่มต้นนะคะก็คือแทงเข็มนะคะข้างบนลงไปนะคะ แล้วก็แทงขึ้นมานะคะประมาณ1 เซนนะคะเหมือนเราเนาตอนแรกนะคะประมาณนี้นะคะ แทงออกมาเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ ก็ปลายเข็มนะคะย้อนกลับมาเห็นไหมคะย้อนกลับมาครึ่งหนึ่งนะคะของที่เราเย็บไปเมื่อกี้นะคะ ช่วง อันนี้คือ1ช่วงตรงนี้ใช่ไหมคะ1ช่วงเห็นไหมคะ1ช่วงนะคะ เสร็จแล้วเอาเข็มนะคะย้อนกลับมาแทงลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ยาวไปหน่อยถ้าเกิดถี่กว่านี้นะคะเล็กๆกว่านี้ จะสวยกว่าจะสวยนะคะ แล้วก็วัดไปนะคะ ก็คือจากจุดนี้ไปอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ย้อนกลับมาแทงลงไปตรงหัวของเส้นเมื่อกี้เลยนะคะแทงลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ แทงไปข้างหน้านะคะ ประมาณ1เซน1 มิลนะคะจากจุด มันจะชิดติดกันเป็นเส้นเดียวเลยนะคะแล้วก็แทงลงไปนะคะ นะคะ มันจะย้อนกลับมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดินหน้าไปนะคะแทงเกินไปหนึ่งด้านหน้านะคะเห็นไหมคะ1ช่วงเนี่ยครึ่งหนึ่งนะคะเห็นไหม นี่นะคะข้างหน้าจะเป็นเส้นตรงเลยนะคะเหมือนกับฟันฝีจักรเลยนะคะส่วนข้างหลังจะเป็นเส้นซ้อนกันแบบนี้ก็ตรงเหมือนกันนะคะ สุดท้ายนะคะจะเป็นการ เย็บกระดุมนะคะ เวลาที่เสื้อนักเรียนนะคะของนักเรียนเองนะคะ หลุดนะคะกระดุมหลุดนักเรียนสามารถใช้วิธีนี้นะคะ ในการ เย็บกระดุมได้นะคะในการ ซ่อมแซมกระดุมที่หลุดได้นะคะ ก็มันจะแล้วแต่นะคะว่าบางกระดุมนะคะบางเม็ดมันจะมี2รูหรือ4รูนะคะถ้า4รูนะคะก็ง่ายๆค่ะนักเรียนก็แทง ข้างล่างขึ้นมานะคะโผล่มาที่รูกระดุมนะคะ แล้วก็ ปักตรงไปนะคะ จับคู่นะคะคู่นี้นะคะประมาณ เอาให้มันแน่นๆก็ประมาณ3ถึงประมาณ5รอบนะคะ1 2นะคะ2รอบ ประมาณ5รอบนะคะ เอาข้างล่างก่อนเอาคู่เดียวก่อนนะคะ3 4 5นะคะครบ5แล้วไม่ต้องตัดนะคะให้ข้ามมาอีกรูนึงนะคะมาอีกรูอีกคู่นึงนะคะ ถ้านักเรียนไม่เห็นนักเรียนก็ดูข้างล่างก็ได้นะคะประมาณเนี่ยมันก็จะโผล่รู นะคะอันนี้ก็5ครั้งเหมือนกัน ปักขึ้นลงขึ้นลงง่ายๆค่ะเย็บกระดุม เสร็จแล้วนะคะ เวลาเก็บได้นะคะ นักเรียนก็พันทำเป็นนักเรียนก็แทงขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ก็เอาได้พันแต่นี่มันใต้มันสั้นไปเนาะ สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีการทำรังดุมด้วยนะคะให้มันอยู่แนวเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะให้นักเรียนพับ วัดระยะประมาณ เอาห่างกันประมาณ5 เซนละกัน ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนพับนะคะ พับแบบนี้ แล้วใช้กรรไกรตัด นะคะ ไม่ต้องตัดเยอะนะคะ ตัด นิดเดียวนะคะ กะระยะน่าจะ ติดกระดุมได้ นี่แสดงว่าติดได้นะคะ ก็ มันเป็นรูเราจะต้องทำรังดุมก่อนนะคะ วิธีการทำรังดุมนะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าที่เราตัดเนี่ยมันลุ่ยนะคะ มันแทงข้างล่างก่อนนะคะ นักเรียน แทงเข็มขึ้นมานะคะ เริ่มจากข้างล่างนะคะ ที่เราตัดตรงเมื่อกี้นะคะ นักเรียนก็แทงเข็มให้มันโผล่ในรูกลางก่อนนะคะ แล้วจับด้ายที่อยู่ข้างล่างนี่นะคะ ที่อยู่ตรงใต้นะคะ พันเข้าไปเหมือนตอนเราจบด้ายเมื่อกี้ค่ะ เหมือนตอนเราจบด้ายทุกครั้งเลย แทงเข็มไปจับด้ายพัน รอบเดียวนะคะ ไปให้รอบเลยให้สุดเลยนะคะ อันนี้เป็นการ เก็บผ้านะคะ ไม่ให้มันลุ่ยนะคะ เวลาเราตัดผ้า ด้ายมันจะลุ่ยนะคะ ดูนะคะว่าใช้ได้ไหมนะคะ ติดกระดุมเวลาติดใช่ไหม อย่างนี้นะคะ นะคะ ครบทั้ง8รายการและ8ชนิดและ8แบบแล้วนะคะ ที่เราได้ คุยกันไว้นะคะ อันนี้คือการติดกระดุมนะคะ และรังดุมนะคะ อันนี้คือการด้นถอยหลังนะคะ อันนี้คือการด้นตะลุยนะคะ อันนี้คือสอยฟันปลานะคะ อันนี้คือสอยซ่อนด้ายนะคะ อันนี้คือเนาเฉียงนะคะ อันนี้คือเนาไม่เท่ากันนะคะ เห็นไหมคะ เนาไม่เท่ากัน ส่วนอันสุดท้ายก็คือเนาเท่ากันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ พอนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนนำไปติดลงในกระดาษแข็งนะคะ หรือปฏิทินนะคะ ปฏิทินเก่านะคะ ติดกระดาษแข็งแล้วรวบรวมเป็นรูปเล่มนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ เป็นปกมีปกมีชื่อของตนเองนะคะ ตกแต่งนะคะ ให้น่าดูนะคะ ให้ คงทนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะ คลิปนี้คุณครูจะใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนอาจจะยังเย็บไม่เสร็จต่อด้วยสัปดาห์หน้าได้เลยนะคะ แล้วเรามาพบกันอีกทีก็คือ เปิดเทอมเลยวันที่มาโรงเรียนนะคะ วันนี้คุณครูก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันนะคะ ตอนเปิดเทอมนะคะ หรือถ้าใครไม่สนหรือถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ วิธีการเย็บตรงไหนสามารถดูได้ใน YouTube หรือทักมาหาคุณครูได้นะคะ แอด ไลน์มานะคะ ตามเบอร์โทรที่ ในตารางสอนได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็คุณครูก็สวัสดี มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ